สวัสดีค่ะ เจอกับหมอกิฟอีกแล้วนะคะ ในห้องผ่าตัดอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับคุณกุ๊บกิ๊บเนาะ ก็มาทำตาสองชั้นจริงๆอ่ะ น้องเขามีตาสองชั้นอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าชั้นตามันเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าหนังตามันตกอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ่ายรูปไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย จริงๆชั้นตาเขาก็สวยนะ แล้วก็เขาต้องการชั้นตาที่ใหญ่ขึ้นอ๋อแล้วก็ปัญหาของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนตามันจิ้มลง แต่ขนตาเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็หมอเลยต้องพยายามแบบดัดขนตาให้เนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะผ่าไม่นาน แต่ว่าที่นานคือพยายามจะดัดขนตาให้อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังทำเสร็จทันทีของกุ๊บกิ๊บนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตามมาเลย อันนี้ก็เป็นห้องผ่าตัดนี่นะคะ นี่ก็ กำลัง ปิดตาอยู่นี่ ปิดตาอยู่เนี่ยนะ สังเกตอาการหลังผ่าตัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปก่อนทำกันนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงรูป before ของคุณกุ๊บกิ๊บก็เป็นอย่างนี้เนาะ ปัญหาก็ชั้นตามอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าหนังตาตก แล้วก็ขนตาเนี่ยค่ะ มันจิ้มลง น้องเขาก็เลยแบบว่าอยากให้ชั้นตาสูงขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ เอมหลักนี่คือดัดขนตาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังทำทันทีเนี่ยจะดัดขนตากันได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ อันนี้ก็เปิดตาแล้ว เรื่อง ใน โชว์หน่อย
ขนตาเด้งมากค่ะ
ให้ลูกนั่งหน่อยสิคะ โชว์ทุกคนหน่อยว่าขนตาเป็นยังไงบ้าง
ต่างมาก
อันนี้หลังทำเสร็จทันทีเนาะ ไหนดูซิ
เด้งกระพือ
ได้กับ อันนี้ชั้นตามันก็ยังสูงอยู่นิดนึงเนาะกิ๊บเนาะ
เด้งกระพือมาก
เพราะว่ามียาชาแล้วก็จี้ด้วยความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ค่ะ
อาจจะสวยนะไม่ต้องกลัว อันนี้กล้องก็สวย
สวย
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ทุกคนดูหน่อย อันนี้ชั้นตาหลังทำเสร็จทันทีนะ หลับตาให้ดูหน่อยค่ะ ดูขนตาน้องเขาดิ แต่ว่ามันไม่ยอมแบบ งอนขึ้น
มันทิ่มลงอ่ะอืม
อ่ะให้ดูแผลนะ โชว์นิดนึง อันนี้คือแผลเรากรีดสั้น ตึ้งประมาณนี้เนาะ โอเค ดูขนตาน้องเขาดิสวย ค่อยๆลืมตาให้ดูหน่อย นี่เราก็จะดัดขนตาให้นะ
ค่ะ
สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราวิ่งไปดูรูป before ก่อนเนี่ยรูป before
<laughs> ต่างมากขนตา
เดี๋ยวรูป before เดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย รูป before นี่
อืม
อันนี้ก็ after ทันที แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่า ตอนชั้นตาเข้าที่แล้วน้องเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่ากุ๊บกิ๊บเล่าความรู้สึกตอนผ่าตัดให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่หมอมือเบามากไม่รู้สึกเลยตรงตามีเจ็บอยู่ที่เดียวเจ็บหัวค่ะ <laughs> เพราะว่านอนนะ
เจ็บหัว เพราะว่านอนนานใช่ปะ
นอนนานมันเจ็บหัวอย่างเดียวคือตาไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่ต้องเติมยาชาด้วย
ใช่น้องเก่งมาก
ดีมาก แล้วยังไม่เห็นไขมันเลยอะพี่หมอ
เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ <laughs> เช่น
<laughs> เห็นเขาบอกใหญ่มาก แต่ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
โอเค แต่ไขมันเยอะกว่าปกติจริงนะเยอะกว่าที่คาดไว้จริงๆ
ค่ะ
อ่ะงั้นก็เดี๋ยววันนี้ให้น้องพักผ่อนดีค่ะไม่เจ็บเดี๋ยวพี่เอาไขมันให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราคอยมาอัปเดตกันเรื่อยๆเนาะว่าตอนตากุ๊บกิ๊บเข้าที่แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะมาเจอกับหมอกิฟที่
ดีค่ะไม่เจ็บเลย
Magnolia clinic อีกครั้งนะคะรอบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะพามาดูน้องกุ๊บกิ๊บหลังจากทำตาสองชั้นไปแบบกรีดสั้นเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะวันที่3 4วันที่3หลังผ่าตัดเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้หมอนัดมาตัดไหมเดี๋ยวมาดูว่าวันหลังตัดไหมแล้วเป็นยังไงเนาะโอเคตามเลยค่ะ อันนี้แบบเราก็ทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ตัดไหมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าน้องเป็นยังไงนี่ก็นั่งรออยู่แล้วเนาะมา ขอดูชั้นตาหน่อยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยในกุ๊บกิ๊บนะตอนนั้นเราโชว์ให้ทุกคนดูแล้วว่า หลังทำทันทีอะไรอย่างนี้เป็นไงในห้องผ่าตัดเรากินเนาะ
ค่ะ
วันนี้นัดมาตัดไหมแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ครบ 3 วันวันนี้ day 3เนาะเราฉีดยาลดบวมเมื่อวานเข็มสุดท้ายนะ
ครบ3 วัน ค่ะ
โอเคมาโชว์ตาให้ดูกันหน่อยนิดนึงนะ ก็ยังมีความบวมๆอยู่นิดๆเนาะกุ๊บกิ๊บเนาะ
นิดนึงค่ะ
ด้านซ้ายจะมี ช้ำเล็กๆตั้งแต่ตอนฉีดยาชาแต่โดยรวมก็โอเค
ใช่ ค่ะ
ด้านขวาก็จะมีบวมนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอให้มันเข้าที่มากกว่านี้หน่อยเนาะ
ค่ะ
ให้ดูตาใกล้ๆสิ
ชอบมาก
ชอบมากเลย
ขนตาเด้งค่ะ
อันนี้คือความยากของเขา
เออตอนแรกขนตามันทิ่มลง อันนี้มันแบบขึ้นมาอ่า
น่าโชว์มีความโชว์ได้ happy ได้อย่างที่ชอบป่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวรอยุบเดี๋ยวก็รอดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ คนทักมา
ยังไม่ได้เจอใครเลย <laughs> คนนี้
เอาไม่เจอใคร แต่นี่ว่าก็สวยกว่าตอนก่อนทำตั้งเยอะเนาะดูแบบตาไม่ค่อยเศร้าเปลี่ยนดีเปลี่ยนเยอะพอสมควรอันนี้เพิ่งตัดใหม่ไปตะกี้เดี๋ยวหลับตาให้ดูหน่อยนะแผล
ค่ะ หน้าเปลี่ยน อืม
ด้านนี้มีความช้ำนิดนึง
แผลเล็กนิดเดียวเองค่ะ
ไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวแอบโชว์ให้ดูนิดนึงดูด้านนี้แล้วกันนะ ตึ้งเนี่ยเล็กนิดเดียวเองอะ แต่แผลน้องเขาก็ติดสนิทดีนะ
อืม
แล้วก็รอยุบบวมอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะให้โดนน้ำละล้างหน้าใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะนัดตอนมาเจอตอนครบอีกทีประมาณอาทิตย์หนึ่งดูว่าหลังโดนน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้หมอก็จะนัดทีหน่อย
เอาล้างหน้าได้แล้ว โอเค ได้
ตอนหลังค่อยเกลียดกันตอนนี้รักกันไปก่อนนะ
<laughs> ไม่เกลียดหมอน่ารัก
เนาะกุ๊กกิ๊บอยากจะบอกอะไรทุกๆคนไหม
อืม ก็ มาทำเลยค่ะพี่หมอมือเบามากไม่เจ็บเลยตั้งแต่วันทำเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแล้วก็ ไม่เจ็บเลยทำเสร็จแล้วก็ไม่เจ็บแผลไม่รู้สึกปกติแค่บวมๆเฉยๆใช่
ก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติเนาะ
ใช่ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
บอกว่ามาทำเลยนี่ก็คิดอยู่ตั้งนานนะกว่าจะมาทำ <laughs> โอเค
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย